บาร์บีคิวนฮี่แรงมากเลยอะเะมืเ่อวานจะหนีเลยวันนี้เป็นบาร์บีคิวกรูดีใจได้ไหมคะดีอะคุนต้นหอมกับที่ที่เราเปิดตัวไปอยู่ดีๆก็มีเรื่องที่แบบชอ็อตจริงๆเกิดที่สาขาเชียงใหม่ไฮซิตเชียงใหม่ M ก็เป็นร้านที่โด่งดังมากในเชียงใหม่เนาะแล้วก็สังเกตว่ายอดมันติดตัวแดงคือเขาจะมีการส่งยอดแบบทุกวันหมายถึงวันอะไรเงี้ยเราจะมียอดที่เราตั้งเป้าไว้ ไฮซิตไม่เคยมียอดตัวแดงหรือต่ํากว่าเป้าที่เรา,เ,าเราต้องการมันหลายวันหลายวันมาละแล้วก็ถึงวันที่พนักง,งานเขาทําความสะอาดหอมก็ไม่รู้ว่าอันนี้สิ่งนี้มาติดตั้งตั้งแต่วันไหนช่างมาติดตั้งแต่วันไหนแต่เป็นวันที่เขาทำความสะอาดแล้วก็ยกโซฟาแล้วเขาก็เจอเขาก็จะแคปรูปมาแล้วก็บอกในไลน์กลุ่มว่าอันนี้มันคืออะไรแบบเด็กไปเจอมาแต่หอมคิดว่าทางภาคเหนือเขาก็มองเป็นอย่างเดียวแหละว่าเป็นเรื่องของการทาของคุณใส่อะไรประมาณเนี้ แต่ถ้าฝั่งกรุงเทพก็จะเวลาที่เราแชร์รูปเงี้ยฝั่งกรุงเทพก็จะบอกว่าแพรพีชแขกทําตกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคือมีความลบลู่ในระดับหนึ่งซึ่งก็เป็นแบบเรื่องของภูมิศาสตร์ภูมิภาคกันไปในเรื่องความเ<ด>ชื่อเอาจริงหอมหอมเชื่อว่าไอ้วิธีการทา,ยยาศาิลปศาสตร์อะมันมีมานานและมันมีมาจริงแต่หอมไม่เชื่อว่าทําอะไรได้เพราะมีความรู้สึกว่าถ้าทําอะไรได้ฉะนั้นเราทําให้คนที่เราเกลียดไหมอะหรือว่า ตอนนี้มีข่าวอะไรที่มันเป็นประเด็นกูเกียดติมึงกูทำของใส่ได้ไหมอ่ะอะไรเงี้ยหอมรู้สึกว่าไม่น่าจะมีอิทธิฤทธิ์อะไรขนาดนั้นอันนี้เป็นความเชื่อส่วนตัวแต่ถามว่ากลัวไหมกลัวมากเพราะเป็นคนกลัวผีอยู่แล้วก็วจะมีฝั่งอาจารย์ทางเชียงใหม่แล้วก็มีอาจารย์เราเราก็ถามอาจารย์เราว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันคืออะไรถ้ามันเป็นเรื่องของมนต์ดำจริงๆทางตำลายเงี้ยเขาจะว่าเป็นผมของผีตายโหง แล้วก็เทียนที่หักอย่างเงี้ยก็จะเป็นหักเพื่อให้เป็นรูปทรงอวัยวะเพศหญิงเพราะว่ามันไม่ควรเข้าไปอยู่ในนี้สถานที่แบบนี้ต้องเป็นอวัยวะเพศชายก็คือเอาเราไปตั้งได้เลย <c oughs> <c oughs> เราเป็นสัญ,ญลักษณ์สิ่งนั้นแต่ว่าไม่มีผลกับคนที่เที่ยวแต่จะทําให้กับยอด <c oughs> ธุรกิจตกทีเนี้ยพอพูดว่ายอดธุรกิจตกอ่ะมันดังตกจริงๆ <c oughs> อ่างั้นก็ทําบุญทําอะไรไปตามที่เขาบอก แต่ยอดก็ยังไม่ได้ขึ้นฉะนั้นมันพูดในเชิงวิทยาศาสตร์สำหรับผอมคือเป็นเรื่องเศรษฐกิจที่เชียงใหม่อมววเออ,อสร้างคนเห็นไม่มีกระแสข่าวนี้ค่ะไม่มีค่ะถ้าเห็นที่ไหนแปลว่าตาเราไม่ดีค่ะแต่ว่าคือเราก็คือไปเจอจริงไม่ได้มาเอามาถ้าเจอจริงแล้วมีคนมากล่าวหานั้นขอให้ตลับนั้น ไปอยู่กับคนคนนั้นด้วยเธอสรูกราา้ก็แช่งมาแช่งกลับเราปรึกษาจริงๆอาจารย์บอกว่าไม่ให้ผูกใจอาฆาตเพราะว่าถ้าสิ่งนั้นนะนะถ้ามันเป็นตามความเชื่อว่าเป็นเป็นผมผีตายโหงจริงๆมันก็จะมีวิญญ,ญาณของผีตายโหงใช่ไหมเขาไม่ได้รู้เรื่องเขาไม่ได้รู้เรื่องและเขาไม่ได้มี มีความอาฆาตกับเราเขาแค่ทําตามอะไรบางอย่างก็คือถ้าในฝั่งอาจารย์เราก็คือให้อโหสิกรรมแล้วทําบุญให้เขาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆพอมาเกิดเการนี้ขึ้นมาเรามีเราจะต้องมีแารนิมอนเจ้าพ่อเจ้าแม่ไปเสิร์ฟพัพที่เชียงใหม่ไหมทำบุญค่ะหอมเชื่อว่าแค่ทําบุญทําสังฆทานทําบุญให้เขาแค่นี้พอแล้วหอมไม่เชื่อว่ามีอะไรที่สามารถจะอยู่เหนือชีวิตที่เราลิขิตเองได้อะค่ะต่อให้ยอดตกก็เป็นเรื่องเศรษฐกิจของเชียงใหม่ แต่ตอนนี้ยอดกำลังจะขึ้นแล้วเพราะมันได้กระแสะแล้วไฮซิตเชียงใหม่และบาโฮสหลายๆร้านไม่ต้องเป็นศัตรูกันนะคะขอให้เราทำมาค้าขึ้นด้วยกันเอาเชียงใหม่จงเจริญสาธุสาธุพิมพ์รับพร99ามาเคยมีมีศัตรูหรือมีคู่แข่งมาที่นู่นอะไรเงี้ยศัตรูโดยส่วนตัวไม่มีแล้วค่ะก็ถ้าอย่างเงี้ยมันก็เป็นศัตรูทางธุรกิจแหละออาไม่ใช่ศัตรูทางธุรกิจ เป็นคู่แข่งทางธุรกิจเราไม่จาเป็นต้องเป็นศัตรูกันก็จะเป็นความเชื่อของทางภาคเหนือเนาะจริงๆอ่ะทุกๆธุรกิจอ่ะเรามีคู่แข่งทางธุรกิจอยู่แล้วค่ะแล้วหอมก็เจอเรื่องอะไรแบบนี้มาตลอดตั้งแต่ทําอาหารเสริมทำทิ่ทำอะไรเงี้ยมันมีมาโดยตลอดอยู่แล้วเพียงแต่เป็นมิติใหม่ในเรื่องของพอเราไปย้ายอยู่ภาคเหนือแล้วมันมีเรื่องของการทําของศสยศาสตร์ขึ้นมาก็ถือว่าเป็นมิติใหม่กับเราอย่างนี้ในในส่วนของกรุงเทพเราก็มีการระาวังตรงนี้ยังไงบ้างต้องมีการยกโซฟาขึ้นทุกอันไหมคะกรุงเทพหอมคิดว่าไม่น่าจะมี จะมีเรื่องคุณใสหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวเราให้เด็กในร้านเราแก้ผ้าทั่วร้านเพของเราดีอยู่แล้วของเราดีของดีแค่ไหนเจอของดีกว่าต้องเช็คบ่อยๆนะเผื่อจะแบบเช็คของเช็คของเออเช็คบ้าเผื่อจะมีอะไรลุดรอะไรเงี้ยเออหอมคิดว่าจากการที่หอมทาให้มันเป็นข่าวเนี่ยเพื่อเป็นการบอกเอ่อคนที่ทําสิ่งเหล่านี้นะคะว่าอ่าวันนี้สิ่งที่ทําอยู่อะเรารู้แล้วถ้ารู้สึกว่าถ้าคุณมีความเชื่อว่าสิ่งเนี้ยคุณทําใส่ใครแล้วมันไม่ดีระวังสิ่งไม่ดีมันจะย้อนกลับเข้าตัว หอ,อมเชื่อว่าธุรกิจเราร่วมมือไปได้วยกันได้<ฮ>ทำเชียงใหม่ให้มันน่าเที่ยวก่อนดีกว่าหล<ฮ>ังจากวันที่คุณซีกับคุณรัศมีแขกเขาไปเขาไม่ติดใจมาอยากไปรับเพิ่มอะไรอยงนี้รับงานด้วยคุณซีน้องซีโร่น้องซีโร่โก็ตกใจเหมือนกันกันกบออยอดดื่ม,มใดๆนะคะแก้ข่าวนิดนึงเรื่องการทำคอนเทนต์ของน้องน้องน้องซีโร่ซีไปทำ Youtube ของเขาอยู่แล้วแต่พาร์ทของหอมคือซีมาแล้วอะไปให้สุด ในชีวิตซีจะมีโอกาสได้ยืนบาร์โฮตไหมในชีวิตมันคงไม่มีอยู่แล้วไหนไหนมาแล้วอ่ะลองยืนจริงสักครั้งลูกค้าไม่รู้เราให้ประมูลจริงนั่งจริงก่อนที่น้องซีโร่จะลงมายืนบนเวทีเรามีการซักซ้อมแล้วว่าในบาร์โฮตเขาเล่นเกมอะไรบ้างสิ่งที่คุณจะเจอสิ่งที่คุณจะต้องเอเ์เทนแขกมีอะไรบ้างเราให้เขาซ้อมตั้งแต่ข้างบนแล้วปรากฏว่าออพอลงมานั่นเป็นการประมูลจริงๆจากลูกค้าจริงๆเพราะตอนแรกเราคิดว่าเดี๋ยวมันก็คงจบที่เอมมี่ ใครจะไปสู้เอมี่ยี่สิบดื่มคิดอย่างนั้นคุณติคิดว่าไงวันนั้นคุณอยู่ในเหตุการณ์เดินผ่านไปในวันนั้นในเหตุการณ์ทำหน้าได้ด้วยหรอเป็นมืดนะแต่วันนั้นน้องซีโร่เขาทำได้ดีนะซีโร่ทำได้ดีประทับใจมากโดยปกติเวลาการประมูลดื่มมันเหมือนประมูลรถเนาะมันจะบิดขึ้นทีสามดื่มห้าดื่มสิบดื่มน้องซีโร่มาเริ่ม 5 0แล้ว20ทําไมมันกระโดดไกลจังวะ30สักพักไป100ดื่มเราตกใจมากเอาวะร้อยดื่มนี่จบแล้วล่ะไม่น่ามีแล้วอีกโต๊ะหนึ่งบอก150ไม่ได้ขึ้นเป็นทีละ10 20ด้วยนะเป็น150เราก็รู้สึกว่าโูหบางทีเนี่ยของมันอยู่บนฟ้ามันมันไม่เคยเอื่อมลงมาถ้าวันนี้มันอยู่ตรงหน้ามันก็ต้องทําวิถีทางเพื่อให้อยู่ใกล้ชิดเราให้ได้มากที่สุด่ต หอมไม่แน well, ่ใจว่าร้านนี้สถิติสูงสุดเขาอะไรยังไงนะคะเพราะว่าหอมเพิ่งเข้ามาถือหุ้นแต่ว่าวันนั้นน่ะถือว่าพีคมากแล้วก็ยอดเอ่อยอดที่ที่จบมาเราก็รู้สึกว่าโอเคอย่างน้อยซีซีวัดมามันก็ไม่เสียหน้าเนาะแต่มันมีคนหนึ่งค่ะบอยพิษณุบอกว่าถ้าหอมเอากูไปกูสองร้อยยืมการันตีไม่เอาค่ะพยกายกไว้ จะเกิดตัวขนาดนี้อ่ะไม่ไม่เอาไม่เอาไม่เอาทำไมอ่ะเปื่อนล้านเอาแต่จะมีคนที่เขาชอบแบบลอยไงแต่หอมไม่ชอบเอาไม่อยากอีนึงเราจะใช้มาตรฐานที่มีหาตัดสินแขกคุณพ่ไม่ได้นะใครจะไปเลือกมันเอาก็ราคาสองร้อยยืนเอาอย่างงี้บอยพิศนุอาจจะต้องต่อคิวเพราะว่าคิวรายชื่อเอวันนี้ที่จะมาเป็นเซเลปเดย์ของเราให้ตัวพ่อเขาเดินก่อนตามเดอะสตาร์ ตั้มเดือด <c oughs> ตายืนจับมือคู่กับบอยพิษณุรอคิวไปก่อน <c oughs> ยืนไปก่อนคิว <c oughs> น,นี <c oughs> ่คิวตอนนี้คิวล่าสุดค,คือใครขออนุญาตไม่บอกอแต่ว่าเอาเป็นว่า <c oughs> เดี๋ยวเปิดตัวมาได้หือหาดแล้วทำไมตั้มกับบอยพิษณุไม่ดีตรงไหนทำไ,ไมต่อคิวต่อคิวก็คือคิวยาวไหมคะพี่หอมคิวยาวมคิวตอนนี้คิวยาวอยู่เอ่อแต่ว่าเอาตัวดีๆเขามีอยู่มีพร้อมยืนไม่ดีตรงไหนสองคนเนี้ย ทุกตรงตรงไหนคือจุดดีก่อนาาการันตีว่า200ดื่มมากกว่า4 0วัตนะเอาให้ได้20ดื่มก่อนอยืนเปลืองนะ้ำเปลืองแอร์ที่ร้านาบลรีเหรอเอ,เอาเดี๋ยวดูตัวพ่อตัวแม่เขายืนก่อนอถ้าเราท้กความีพัญหารเราจะแนะนำตั้มกับบอยยังไงถ้าจะต้องไปยืนด้วนกันต้องเตรียมตัวยังไงบ้างให้ซ้อมรับรถก่อนร <c oughs> ับรถคนหนึ่งรับรถคนหนึ่ง,นนงสับเยี่ยวก่อนอดูบรรยากาศดูบรรยากาศก่อนให้เรียนรู้ให้เรียนรู้อะ เออโอเคการที่เราจะไต่เต้าขึ้นมาอยู่จุดเนี้ย <c oughs> หนูไหวไหมลูก <c oughs> อ่ะเดินขึ้นเวทีอะขาหนูสั่นกับก๊อฟแก๊ปแล้วหรือยังลูกต <c oughs> <c oughs> อนนี้เลยใจคนคนเหรอชอบแทนตัวเองว่าลุงลุงจะขึ้นเวทีแล้วนะร้องเพลงเนี่ยขัดใจมาก <c oughs> เออชอบทำตัวแก่อ,อะแล้วคุณก็รอไปก่อนเนาะใช่สุดท้ายฝากมาโคสตรงเราค่ะก็ฝากคาริคาริโชคชัยสีนะคะแล้วก็เออถ้าใครอยากจะเห็นหน้าตาเด็กเดี๋ยววันที่16เราจะพาน้องๆจากพัทยา ออกแฉหาอาอแล้วก็เรียนเชิญสื่อที่ไม่ใช่ผู้หญิงอะไรอ่ะเป็นผู้หญิงเหรอหล่อนจะไปทำใบกันเออเดี๋ยวหล่อนก็ทำเป็นอุ๊ยเขาจะมาแตะตัวหรือเปล่าสู้ไหมสู้ไหม ก็เรียนเชิญคาริคาริโชคชัยสีนะคะแล้วก็678กันยายนนี้เราจะแกรนโอเพนนิ่งที่พัทยาอาจจะขอพูดถึงคนในพื้นที่พัทยานิดนึงนะคะว่าหออเป็นคนที่ชอบพัทยาแล้วก็เมืองพัทยามาชอบไปท่องเที่ยวหอมอยากมีเพื่อนที่พัทยานะการที่หอมไปพัทยาครั้งเนี้ยหอมอยากให้พัทยาเป็นเมืองท่องเที่ยวอยากให เศรษฐกิจหรือธุรกิจที่นั่นน่ะกลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งหนึ่งลบกวนฝากเนื้อฝากตัวอย่ามองของเป็นคู่แข่งนะคะขอบคุณค่ะ,ะไม่รับอนุญาตให้ตัดทอนนะคะออะอไไออะไร่เดี๋ยวหลอดไปรังเกียจเขาเอเดี๋ยวเขาอบหลอดหลอดตกใจตกใจหลอกไม่ออกโอ๊ยตกใไ,ไม่ตกใจเจอหน่อยพี่หลอดเจอผู้หญิงไปหน่อย ค่ะก็ดิดีต้อนรับคารีคาลีช่องไทสิษย์อยากให้คิดว่าเป็นเป็นบ้านที่สองนะคะ ก็ไปทำอะไรกันอ่ะไปเปิดเจอมันไม่เปิดนะอะไรแบบนี้มันก็ต้องเปิดเขาไม่เปิดเหรอใช่อุ้ยหรอมันเปิดไปแล้วเขาไม่ให้เปิดที่น่าจะเป็นของของทางเพื่อนบ้านหรือว่าแค่ทำร่วงไหมจริงแบบไหอแฮปปี้แขกแหละมึงผมตอมผ้าขาวผมผมหนึ่งผ้าอะไร ลอยหรือเปล่าลอยลอยลอยหรือเปล่าลอยอ่หยน่หยนนี like ่นะอยลอยลอยแลยค่ะแม่มาดีแม่มาดีเรียน